สวัสดีครับทุกคน วันนี้มารู้จักโปรแกรม แคนวา กันนะครับ เอ่อเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยครับ ที่ผมเพิ่งมารู้จักมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในการทำคลิปได้ทุกอย่างที่เราต้องการเลยครับ สิ่งที่ผมต้องการมานานแสนนานก็ได้คำตอบจากโปรแกรมนี้แล้วครับ ทีนี้เรามาดูกันครับหน้าตาเป็นยังไง เมื่อเราเข้ามาครั้งแรกหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นผลงานที่เราสร้างไว้นะครับ มากมายเลยครับ เขาจะบันทึกไว้ในนี้เลยนะครับ แล้วคนก็สามารถเข้ามาดูได้ถ้าเราแชร์ แต่ว่าไว้ทีหลังจะให้ฟัง มาดูปุ่มข้างบนครับ ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่มสำหรับคุณ ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะสร้างเอกสารอะไรบ้างครับ มี Document วิดีโอมือถือ Presentation Whiteboard อารมณ์สมอง Infographic กราฟต่างๆ Story เยอะแยะมากมายเลยครับ หลักๆที่ใช้ก็คือจะเป็นวิดีโอครับ ส่วนวิดีโอที่ใช้ก็มีหลายแบบนะครับ เป็นวิดีโอ วิดีโอมือถือ วิดีโอ Facebook แล้วแต่ว่าเรานำไปใช้แบบไหนครับ ถ้าจะใช้ในคำคลิป short เราก็จะใช้แนวตั้งมือถือแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นวิดีโอ YouTube ก็อันนี้ครับ ตัวอย่างนะครับ เราจะสร้างวิดีโอ YouTube ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เมื่อเรากดขึ้นมาที่แผ่นงานเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาครับ มีเมนูด้านซ้าย แล้วก็เฟรมนะครับ อันนี้เรียกว่าเฟรมนะที่กดนะครับ เราจะเพิ่มเฟรมได้เรื่อยๆครับ เพิ่มไป เพิ่มไปแล้วแต่เราต้องการเฟรมแค่ไหน ระยะเวลาเราก็สามารถยืดได้ว่ากี่วิ ขึ้นอยู่กับเนื้องานของเรานะครับ ทีนี้ เทมเพลตด้านซ้ายนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายเลยครับ สามารถไปเลือกดูได้เลยว่าสนใจด้านไหนนะครับ เช่นว่าผมอยากจะทำเกี่ยวกับ เอ่ออะไรดี เอ่อธรรมชาติแล้วกันนะครับ เลือกแม่แบบตัวนี้นะครับ กดดูได้เลยครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอออาจจะช้าหน่อยนะครับ ช่วงแรกๆปึ๊บโอเค เพราะว่ามันใช้เวลาในการดาวน์โหลดมานะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับ ก็มีมีแม่แบบให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ โอเค อันนี้คือแม่แบบสำเร็จรูปนะครับ ต่อมาเราจะสร้างแม่แบบ เราจะสร้างผลงานของเราขึ้นมาเองนะฮะ เรามาให้กดตรงองค์ประกอบตรงนี้นะครับ องค์ประกอบนี้หมายความว่าก็จะมีพวกวิดีโอภาพกราฟิก อะไรต่างๆที่เราต้องการใช้ครับ เสียงอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยครับ ต่อไปผมจะลองคำว่า สวนถาดไม่แน่ใจมีหรือเปล่าอยากทำสวนขึ้นมาแล้ว นี่เลยก็จะเน้นเกี่ยวกับทำสวนวิดีโอ สามารถนำมาใช้ได้เลยครับ นี่นะครับวิดีโอที่ถ่ายมาเราสามารถนำมาใช้มา เราสามารถนำมารีมิกซ์เป็นแนวของเราได้นะครับ นี่นะครับตัวอย่างวิดีโออ่ะครับผมดึงวิดีโอนี้เข้ามาครับ นี่เลยนะครับขยายเต็มจอได้ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคนี่เราได้วิดีโอขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปมาดูส่วนของกราฟิก กราฟิกก็จะเป็นพวกภาพที่ มี สมาชิกท่านอื่นก็สร้างสร้างไว้แล้วครับแล้วเขาแชร์มาเราสามารถนำดึงมาใช้ได้เช่น เราเรารูปไข่ลงมาตรงนี้ครับก็ลงมา ขยับได้เลย นี่ส่วนของกราฟิกนะครับ และก็สามารถทำให้กราฟิกพวกนี้เคลื่อนไหวได้ด้วยโดยการเลือกปุ่มเคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนไหวแบบไหนมีหลายแบบให้เลือก ตรงนี้เพื่อนๆลองไปสมัครเออลองไปเข้าไปคลิกๆดูนะครับเป็นส่วนประกอบแต่ผมชอบอันนี้ครับการสร้างแอนิเมชัน เราสามารถเลือก ได้ตามใจเราเลยครับเช่นผมจะเลือกไข่นี้ไป นะครับชืบชืบตัวอย่างนะครับ เหมาะที่จะสร้างเป็นการ์ตูนอะไรต่างๆนะครับนี่คือที่เราสร้างไว้ ผลก็เป็นแบบนี้ครับ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยครับเมื่อก่อนผมใช้โปรแกรม Flash โอ้อะไรเป็นยุ่งยากมากๆเลยครับอันนี้มันสำเร็จรูปสุดๆไปเลย โอเค อันนี้เรียบร้อยในคร่าวๆนะครับในส่วนของการใส่องค์ประกอบ ต่อไปเป็นการส่งใส่ข้อความนะครับ เราจะเพิ่มกล่องข้อความตรงนี้ครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นแนวตั้ง มันจะทำงานมางานง่ายกว่าครับ นี่เลยครับกล่องข้อความของเราอยู่ตรงนี้ เลื่อนขึ้นบนหน่อยหนึ่ง เราสามารถแก้ไขข้อความได้ ตามใจเรานะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแก้ไขข้อความเป็นยังไงนะครับผมจะไม่อธิบายนะตรงนี้ โอเคกลับมา นี่นะครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาโหลดหน้าใหม่เป็นค่าบางประการ บางทีมันเป็นโปรแกรมมันจะไม่ไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับก็จะ บั๊กหรือไม่เราก็ต้องมา reload ใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไป สักครู่นะ องค์ประกอบอื่นๆ ต่อไปเราจะใส่เสียงนะครับ สำคัญก็มีแค่ข้อความแล้วก็เสียงนะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งเราไม่สามารถอัดเสียงลงไปใน แคนวา ได้นะครับ อันนี้ผมใช้วิธีแคปหน้าจอแล้วก็บันทึกเสียงไปถึงจะได้ แต่ผมจะไปใช้กับอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่า CapCut นะครับ สามารถใส่เสียงเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูเพลงที่เราจะใส่นะครับ เวลาเราอัพลง YouTube เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงครับ เราเลยไปหาเพลงของ YouTube มา ที่ก็มีให้ฟรีใน YouTube Music นะครับ เอามาใช้ได้ ทีนี้ผมโหลดมาแล้ว ผมจะใช้เพลงนี้เป็น background นะครับ โอเค ก็กด double click ลงไป ตอนนี้เสียงก็ลงมาอยู่ในโปรแกรมแล้วครับ นะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือดนตรีมันทำให้ดูบรรยากาศดีขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือเสียง ส่วนวิธีอัปโหลดเสียงเนี่ย เรากดอัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป ไปดูในเครื่องเราเนี่ย ในส่วนอยู่ในไฟล์ของฉัน และอยู่ในส่วนของดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่คือที่ดาวน์โหลดมาเราก็กดที่เราจะเอา เอาตัวนี้ลงไปนะครับ เราก็แค่กด double กดตัวนี้นะฮะ เชฟแล้วก็กดตกลงครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะเกิดการบั๊กอีกแล้ว โอเค เมื่อกี้เกิดการบั๊กขึ้นมานิดหน่อยนึงครับ สรุปแล้วถ้าเราดาวน์โหลด ได้เนี่ย เสียงก็จะมาอยู่นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่คือส่วนของเสียงข้อความแล้ว ก็หลักๆก็มีแค่นี้ครับ ต่อไปก็คือการนำออก ไฟล์ข้อมูล เราใช้วิธีส่งออกตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ ส่งออกเป็นวิดีโอ เรากดว่าดาวน์โหลดนะครับ มันมีเลือกเยอะแยะครับ จะเป็น JPEG เป็น พี ดี เอฟ หรืออะไรก็ได้ หรือเป็นคลิปสั้นไม่มีเสียงก็ได้ แต่หลักๆเราจะใช้เป็นวิดีโอนะครับ เอ็ม พี โฟร์ ตัวนี้นะครับ เอาหน้าไหนบ้าง มี หนึ่ง สอง สาม สี่ หน้า เราก็ เอาทั้งหมด เอาทุกหน้า กดดาวน์โหลดเลยครับ อันนี้เรากดดาวน์โหลดก็ตรงนี้จะใช้เวลานานหน่อยขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปนะครับ ถ้าคลิปยาวมากก็จะใช้วิธี generate นานพอสมควร รอสักครู่นะครับ เนี่ยเราสามารถตกแต่งอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ว่าผมจะใช้วิธีสมัครเป็นสมาชิกเป็นฟรีเมียมนะครับ เป็นฟรีเมียมมันก็จะจ่ายประมาณเดือนละสองร้อยกว่าบาท ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากครับ สามารถ นำมาใช้ในการทำคลิปได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับทุกอย่าง อันนี้รอไฟล์ดาวน์โหลด อ๋อ ที่มันดาวน์โหลดช้าเพราะเราเราไม่ได้ตัดเนื้อเพลงให้สั้นลงครับ มันก็เลยยาวหน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตัดใน CapCut ได้อยู่ครับ นี่นะครับ มันมีอีกหลายอย่างนะครับ ที่อยากจะแนะนำเดี๋ยวค่อยทยอยแนะนำนะครับ ไปเรื่อยๆก่อน ผมชอบตรงนี้มากเพราะว่า อย่างที่เราอยากค้นหาเรื่องดวงดาว โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดสำเร็จแล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็ปุ๊บ เอ๊ะ กลับยังไงนะ ทีนี้เรามาดูที่อัลบั้มของเครื่องนะครับ ที่เราโหลดไว้ อ่า อันนี้ตัวอย่างนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม แคนวา นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ นี่หน้าตาตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปนี่คือผลงานที่เราสร้างไว้นะครับ ระบบก็จะบันทึกไว้ทั้งหมดเลยครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะให้พื้นที่เท่าไหร่ โอเค อันนี้คือตัวอย่างผลงานที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ อยู่ในเครื่อง อีกขั้นตอนต่อไปก็คือการ การใส่เสียงนะครับ จะจะแนะนำอีกทีดีกว่า การใส่เสียงอีกวิธีหนึ่งใน แคนวา ก็คือใช้วิธีนี้นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็พูดบรรยายไปก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะไม่ไม่เพอร์เฟกต์สมบูรณ์ถ้าเราไปพากย์ข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะสามารถแก้ไขได้ แต่นี้ถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ย เราแก้ไขไม่ได้ มันมีข้อเสียอยู่ครับ โอเคนะครับ เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ